อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งกิ้งๆให้กับจรัญ Channel ด้วยนะคะทุกๆคน
สวัสดีครับนานาทุกคนครับ วันนี้ผมจะพามาทำนี่นะครับ สังขยาฟักทองนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอ ฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับจรัญ Channel ด้วยนะครับทุกคนครับ มาครับเราก็มาชมวัตถุดิบกันเลยครับ วัตถุดิบของเราก็มีฟักทองนะครับ แล้วก็กะทิมะพร้าวหอมนะครับ 100% นะครับใช้ชาวเกาะก็ได้นะครับ ใช้กะทิสดก็ยิ่งดีนะครับวันนี้มันไม่มีนะครับเลยเอากะทิกล่องมาใช้ครับ แล้วก็มีแป้งข้าวเจ้านะครับ เกลือ น้ำตาลทรายขาวและ ใบเตยนะครับ วันนี้ใช้ไข่4ใบนะครับ นี่ครับ ไข่ไก่อย่างเดียวเลยนะครับ4ใบ แล้วก็นี่ครับไอ้ ฟักทองของเราก็ ทำความสะอาดแล้วก็ ปอกเลยอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวก็จะไป ตอกไข่กันเลยนะครับไปครับเราไปตอกไข่กันเลยครับ ครับเราก็มาตอกไข่กันเลยนะครับ ก็จะไม่เอา ไข่ขาวออกนะครับก็เอารวมกันเลยนะครับ น้องใหม่นะครับเพิ่งหัดทำนะครับ อย่าลืมนะครับถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ก็ใส่น้ำตาลทรายขาวไปนะครับ ต่อไปก็เป็นเกลือนะครับเกลือป่น1ช้อนนะครับ แล้วก็ นี่ครับ แป้งข้าวเจ้า2ช้อนนะครับ แล้วก็จะมาขยำกับใบเตยนะครับ แล้วก็มาขยำขยำขยำเลยนะครับ ขยำไปเรื่อยๆนะครับ มาขยำกับใบเตยนี่เพื่อจะได้ความหอมนะครับ ความหอมของใบเตยด้วยนะครับ ขยำไปเรื่อยๆนะครับหลังจากนั้นเราก็ใส่กะทิลงไปครับ แล้วก็ขยำต่อนะครับ อย่าลืมเด้อครับ ถูกใจคลิปนี้ก็ ฝากกดซับให้กันด้วยเด้อครับแล้วก็มาตักนะครับ ตักกรองเอาฟองอากาศออกนะครับ เราจะกรอง2รอบนะครับ ครับก็จะทิ้งไว้ประมาณ15นาทีนะครับให้ ฟองอากาศ มันหมดก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำ มา สังขยาของเราใส่ลงในฟักทองเลยนะครับ ก็ตักใส่ไปให้เต็มเลยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ใส่เต็มมากนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาลงไปครับ เดี๋ยวจะเอาไปใส่ หวดนึ่งกันนะครับ ครับแล้วก็เอามาใส่หวดนึ่งกันเลยครับ นะครับฟักทองลูกใหญ่ ไปหน่อยนะครับ ก็จะปิดฝาไว้นะครับ ประมาณ30นาทีนะครับ ทิ้งไว้เลยครับให้ฟักทองสุกนะครับ ให้ฟักทองกับสังขยาสุกนะครับ ครับนะครับสังขยากับฟักทองก็สุกแล้วนะครับนี่ครับ ก็สีขาวนะครับจะออกขาวๆเพราะว่าผมไม่ได้เอาไข่ขาวออกนะครับ นี่ครับก็สีสันหน้าตาน่าทานอยู่นะครับ มาครับก็มาปอกกันเลยครับมาผ่าเลยครับ ว่าจะสวยไม่สวยครับ น้องใหม่เด้อครับหัดทำ ว้าว ก็จะมีติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับสังขยากับฟักทอง แต่ก็ยังน่าทานอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ นี่ครับ ว้าวน่าทานมากๆเลยครับนะครับ มาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกันเด้อครับ นี่ครับหน้าตาน่าทานไหมครับ มาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกัน ก็จะเป็นรูหน่อยนะครับเพราะว่าเพิ่งหัดทำนะครับนะครับ ผมก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แม่บ้านผมเริ่มทานแล้วครับก็ ขอฝากถูกใจคลิปนี้ก็ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับจรัญ Channel กันด้วยนะครับนะครับ ฝากเลยเด้อครับ นะครับฟักทองเนื้อแน่นๆเลยนะครับ อร่อยมากๆเลยนะครับ ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมให้ครับ